มันเกิดอะไรขึ้น เมื่ออยู่ดีๆ ทหารในหน่วยได้ลุกขึ้นมาฆ่ากันเอง ทุกคนตายหมด เหลือรอดเพียงทหารหนึ่งนาย ที่เสียสติ พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง และเหมือนกับเขาจะหวาดกลัวอะไรสักอย่าง ทางการพยายามจะสืบหาข้อเท็จจริงของเหตุการณ์นี้ สืบไปสืบมา จนพบกับความจริงสุดสะพรึงที่ซ่อนอยู่ ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วอะไรที่อยู่เบื้องหลังของเรื่องราวทั้งหมด หนังเรื่องนี้มีชื่อว่า The Guard Post ป้อมนรก 506 ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละ1ไลค์ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาก็พบกับฐานเฝ้าระวังของทหารเกาหลีใต้ ซึ่งฐานเฝ้าระวังหรือป้อม GP506 ได้สร้างขึ้นในช่วงสงครามเย็น เมื่อป้อม GP506 ได้เกิดการสังหารหมู่ขึ้น นั่นจึงทำให้ขาดการติดต่อกับทางเบื้องบน ผู้บัญชาการจึงส่งทหารและหน่วยแพทย์อีกชุด เข้ามาดูที่จุดเกิดเหตุ พอพวกเขาเข้ามาถึง พวกเขาก็พบกับศพที่นองเลือด นอนกองที่พื้นเต็มไปหมด และใกล้ๆจุดเกิดเหตุ ก็มีทหารนายหนึ่งที่ยืนถือขวานอยู่ ตัวของเขาเปื้อนไปด้วยเลือด และเหมือนกับเขาจะเสียสติ พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง ทหารนายนี้ เขาคือผู้ที่ทำการสังหารหมู่ครั้งนี้นั่นเอง และสิ่งที่สำคัญในภารกิจครั้งนี้ก็คือ ในป้อม GP506 ได้มีลูกชายของผู้บัญชาการ ที่ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าหมวด ในคืนก่อนเกิดเหตุ จ่าโนได้รับคำสั่ง โดยผู้บัญชาการให้เวลาภายใน1คืน เขาต้องสืบหาความจริง ก่อนที่ทหารชุดใหม่จะเข้ามาปกปิดเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด เมื่อจ่าโนและลูกน้องเข้ามาถึง พวกเขาก็พบว่ามีทหารกำลังทำการเคลื่อนย้ายศพคนที่เสียชีวิต หนังก็ทำให้เห็นนะครับว่า ทหารคนที่ทำการสังหารหมู่ เขาได้หมดสติ และเหมือนเขาจะอาการไม่สู้ดี นั่นจึงทำให้ไม่มีใครสามารถคุยกับเขาได้ และเรื่องราวที่เกิดขึ้นในป้อม GP506 ก็มีเพียงแค่เขาคนเดียวที่รู้เรื่อง ทหารนายนี้เขาไม่มีป้ายชื่อ และไม่รู้ว่าเขาคือใคร จาโนกับผู้ช่วยของเขาจึงได้เดินสำรวจดูในป้อม GP506 จู่ๆจาโนก็ได้พบกับอะไรบางอย่าง ที่ซ่อนอยู่ใต้เตียง จาโนจึงหยิบขึ้นมาดู มันคือขนมเค้กที่มีป้ายคล้องคอของใครบางคนอยู่ในนั้น จาโนจึงหยิบป้ายชื่อขึ้นมาดู เขาก็พบว่าเป็นชื่อของคังจิมวอน จากนั้นจาโนก็ได้มาค้นตู้เก็บของของคังจิมวอน เขาก็พบว่ามีรูปถ่ายคู่กับแฟนสาว นั่นจึงทำให้จาโนได้เอารูปถ่ายของทหารคนที่เจอครั้งแรกขึ้นมาเปรียบเทียบดู แน่นอนครับ เขาคือคนเดียวกัน เขาคือทหารคังจิมวอน คนที่ทำการสังหารหมู่ครั้งนี้ ต่อมาจาโนก็ได้พบกับสมุดบันทึกประจำวัน แต่สมุดเล่มนี้มีหน้ากระดาษที่ได้โดนฉีกทิ้งไปก่อนหน้านี้ 2-3 วัน และผู้ช่วยของจาโนก็ได้พบกล้องบันทึกวิดีโอ ที่ตกอยู่ในห้องเก็บเสบียงอาหาร จาโนก็ได้เปิดดูคลิปวิดีโอในกล้อง ปรากฏว่า ทหารคังคนที่สังหารหมู่ได้อัดคลิปตัวเอง เขาพูดว่าผมจำเป็นต้องทำ ผมต้องฆ่าทุกคน ผมจะหยุดเรื่องนี้ด้วยตัวเอง จากนั้นคลิปก็ได้หายไป ต่อมาจาโนและผู้ช่วยก็ได้เดินสำรวจที่ป้อมอีกครั้ง เขาก็พบว่าห้องเก็บอาวุธได้โดนเปิด นั่นทำให้จาโนคิดว่าที่นี่อาจจะมีการก่อกบฏเกิดขึ้น ต่อมาหน่วยแพทย์ก็จะทำการเคลื่อนย้ายศพกลับไปที่ฐานทัพ จาโนก็ได้มาตรวจเช็คความเรียบร้อย จาโนก็พบว่าทหารที่อยู่ในป้อม GP506 มีทั้งหมด 21 นาย แต่ศพกลับพบมีแค่ 19 ศพ นั่นหมายความว่ามีทหารได้หายไป1นาย จาโนจึงสั่งให้ทหารทุกนาย ออกตามหาทหารคนที่หายไป ไม่ว่าจะเป็นตายร้ายดียังไง ต้องตามหาเขาให้เจอ แต่ตามหายังไงก็หาไม่เจอนะครับ นั่นจึงทำให้จาโน อนุญาตให้หน่วยแพทย์นำศพทั้ง 19 ศพ เดินทางกลับไปที่ฐานทัพก่อน ขณะเดียวกัน ลูกน้องของจาโนก็พบกับทหารคนที่หายไป พวกเขาจึงเรียกให้จาโนมาหา ทหารนายนั้นเขามีอาการคลุ้มคลั่ง ได้ถือมีดขึ้นมาป้องกันตัว ต่อมาเขาได้บอกกับจาโนว่า เขาชื่อยูจู เขาเป็นลูกชายของผู้บัญชาการ และเป็นหัวหน้าหมวดในป้อมนี้ จากนั้นจาโนก็ได้ถามกับยูจูว่า ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้น แต่เขาก็ไม่พูดอะไรนะครับ จาโนก็ได้เอาข้าวกับน้ำให้กับเขากิน เขาจึงบอกว่าจะให้ความร่วมมือทุกอย่าง ก็ต่อเมื่อได้กลับไปที่ฐานทัพใหญ่เท่านั้น ต่อมาจาโนก็ได้โทรรายงานผู้บัญชาการ นั่นจึงทำให้ผู้บัญชาการดีใจ ที่ลูกชายของเขายังไม่ตาย ผู้บัญชาการก็บอกว่าให้รีบพาตัวยูจูกลับมาที่ฐานทัพโดยเร็ว แต่จาโนก็บอกว่ายังส่งตัวยูจูกลับไปไม่ได้ เพราะภารกิจยังไม่สิ้นสุด และพวกเราต้องสืบหาความจริง ว่าที่นี่เกิดอะไรขึ้นกันแน่ และภารกิจนี้จาโนมีสิทธิ์ที่จะใช้เวลาสืบหาความจริง ได้ถึง6 โมงเช้า แต่ผู้บัญชาการไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งสิ้น เขาอยากให้ลูกชายของเขากลับมาที่ฐานทัพโดยเร็ว พอจาโนได้คุยกับผู้บัญชาการเสร็จ เขาก็ได้กลับมาที่ห้อง เพื่อที่จะมาหายูจู แต่ก็ไม่พบกับยูจูนะครับ ผู้ช่วยของจาโนก็คิดว่ายูจูอยู่กับจาโน แต่แท้ที่จริงแล้วยูจูได้แอบเข้าไปในห้องของจาโน แล้วทำลายสมุดบันทึกประจำวัน โดยเขาได้ฉีกกระดาษพวกนั้น แล้วกินมันลงไปในท้อง จาโนก็ได้เข้ามาจับตัวของเขาเอาไว้ แล้วถามกับยูจูว่าทำไมต้องทำลายหลักฐาน ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ยูจูก็บอกว่า ถึงผมจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้น คุณก็ไม่เชื่อหรอก เพราะมันน่ากลัวมากๆ จาโนเลยถามกับยูจูว่า แล้วทำไมต้องยึดอาวุธของทุกคน มีคนพยายามจะก่อกบฏหรอ ยูจูก็บอกว่า ถ้าคุณรู้นั้น คุณจะรู้เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ต่อมาจาโนก็ได้เรียกให้ผู้ช่วยมาหา และเขาก็บอกว่าเอารถให้กับยูจู เพื่อที่เขาจะได้กลับฐานทัพ จาโนก็ได้มาส่งยูจูขึ้นรถ แต่ก่อนที่รถจะออกยูจูได้มองมาที่จ่าแปลกๆแต่จ่าก็ไม่ได้ติดใจอะไร ตัดฉากมาที่ขบวนขนศพนะครับ พวกเขาได้หยุดรถเพราะว่าถนนโดนตัดขาด เนื่องจากฝนตกทั้งวันทั้งคืน เลยไม่สามารถเดินทางต่อได้ รถของยูจูก็ได้มาหยุดที่เดียวกัน จากนั้นพวกเขาก็ได้มุ่งหน้ากลับไปที่ป้อม GP506 เมื่อรถทุกคันได้กลับมาถึงป้อมแล้ว หน่วยแพทย์ก็พบว่าอาการของทหารคังได้ทรุดลงอย่างน่าประหลาดใจ พวกเขาจึงทำการปั๊มหัวใจ แต่ทหารคังก็ได้เสียชีวิตลงเป็นที่เรียบร้อย ใช่แล้วครับ ตอนนี้เหลือแค่ยูจูคนเดียวที่รู้เรื่องราวทั้งหมด นั่นจึงทำให้จาโน ได้สอบปากคำยูจูอีกรอบ แต่รอบนี้ ยูจูยอมเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กับจาโนฟัง ยูจูก็บอกว่าเรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อมีทหาร3นายได้เข้าไปในป่า เพื่อที่จะไปตัดต้นไม้ โดยทหารกลุ่มนี้ได้ควบคุมโดยจ่ามา พอพวกเขากลับมาที่ค่าย พวกเขาเกิดมีอาการป่วยอย่างน่าประหลาดใจ บางคนอยู่ดีๆก็ล้มลง น้ำลายฟูมปาก แล้วก็มีอาการชักเกร็ง บางคนก็ทำร้ายตัวเองแบบไม่รู้ตัว และต่อมาก็เริ่มจะมีพฤติกรรมรุนแรงเกิดขึ้นเรื่อยๆ ถึงขั้นทำร้ายเพื่อนทหารด้วยกันจนเสียชีวิต นั่นจึงเป็นเหตุที่ยูจูต้องเก็บอาวุธของทุกคนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายขึ้นอีก แต่ยูจูก็ไม่ได้รายงานให้ฐานทัพรู้ เพราะว่าเขาจะจัดการกับเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ยูจูก็เล่าต่ออีกว่า เขาได้สั่งขังกลุ่มของจ่ามาเอาไว้ แต่อยู่มาวันหนึ่ง พวกเขาก็พบว่ามีทหารนายหนึ่งกำลังทำร้ายตัวเอง นั่นหมายความว่าถึงจะขังกลุ่มของจ่ามาเอาไว้ แต่มันก็เกิดเรื่องขึ้นเหมือนเดิม นั่นจึงทำให้ยูจูคิดว่า อาจจะมีอะไรบางอย่าง ได้ตามพวกเขามาที่นี่ ขณะที่จ่าโนกำลังสอบปากคำยูจูอยู่ ก็มีทหารยามคนหนึ่งได้ฆ่าเพื่อนทหารด้วยกัน แต่เหมือนกับว่าเขาจะทำมันลงไปโดยไม่รู้ตัว จ่าโนได้จับทหารคนนี้มาสอบปากคำ แต่เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนฆ่า แต่จ่าโนก็เห็นว่าที่คอของทหารคนนี้มีรอยแผลพุพองแปลกๆ นั่นจึงทำให้จ่าโน ได้สั่งให้แพทย์ทำการตรวจสอบศพใหม่อีกรอบ ปรากฏว่าทุกศพมีรอยแผลพุพองเต็มไปหมดทุกคน นายแพทย์ก็บอกว่านี่เป็นไวรัสชนิดหนึ่ง ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นไวรัสชนิดไหน เนื่องจากพื้นที่บริเวณนี้เคยมีสงครามและถูกทิ้งร้างมานานกว่า 50 ปี และตอนนี้ไวรัสอาจจะแพร่ไปสู่ทุกคนแล้วก็ได้ จากนั้นจาโนก็ได้มาหาข้อมูลเพิ่มเติมจากคลิปวิดีโอของทหารคังที่ได้บันทึกเอาไว้ เขาก็พบว่าในคลิปวิดีโอได้มีถังขยะที่อยู่ด้านหลังของทหารคัง นั่นจึงทำให้จาโน ไปค้นหาอะไรบางอย่างในถังขยะ ปรากฏว่าจาโนได้พบกับรูปถ่ายรวมของทหารทั้ง 21 นาย นั่นจึงทำให้จาโนรู้แล้วว่ายูจูที่จาโนได้คุยด้วยแท้ที่จริงแล้วไม่ใช่ยูจูตัวจริง เขาคือหมอทหารของหน่วยนี้เท่านั้น และตอนนี้ยูจูตัวปลอมได้แอบเข้าไปในรถเพื่อที่จะไปฆ่าทหารคัง แต่ทหารคังได้เสียชีวิตไปแล้ว จากนั้นยูจูตัวปลอมก็ได้ฆ่าทหารคนที่เฝ้ารถอีกด้วยหนังก็ทำให้เห็นนะครับว่าตอนนี้เชื้อไวรัสได้เริ่มแพร่ระบาดไปทั่วแล้ว ต่อมายูจูตัวปลอมก็พยายามจะขับรถหนีออกมาจากค่าย แต่พวกจาโนได้ยิงสกัดไว้ทัน จาโนจึงสั่งให้ลูกน้องมัดยูจูตัวปลอมเอาไว้ จู่ๆยูจูตัวปลอมก็บอกว่าพวกทหารได้ก่อกบฏสำเร็จ พวกเขาได้จับผมเอาไว้ที่ห้องห้องหนึ่ง เป็นห้องที่ลูกน้องของจาโนไปเจอนั่นเอง และเรื่องจริงก็คือหัวหน้าหมวดยูจูตัวจริง คือคนที่พาลูกน้องไปติดเชื้อไวรัสมาจากในป่า และเขาก็เกิดอาการบ้าคลั่งฆ่าลูกน้องตัวเองโดยไม่รู้ตัว และยังได้ปกปิดเรื่องที่ก่อขึ้น โดยมีคนรู้เห็นด้วยก็คือ หมอทหาร หรือยูจูตัวปลอมนั่นเอง แต่ทหารคังบังเอิญเดินผ่านมาได้ยินเรื่องราวพอดี และต่อมาลูกน้องในค่ายก็เริ่มจะติดเชื้อกันหมดทุกคน นั่นจึงทำให้ทหารบางคนเริ่มมีอาการเครียด และรวมตัวกันก่อกบฏขึ้น จาโนจึงได้ไปหายูจูตัวปลอม แล้วเขาก็บังคับให้ยูจูตัวปลอมเล่าทุกอย่างให้หมด ยูจูตัวปลอมก็เล่าว่ายูจูตัวจริงจะโยนความผิดให้กับผม ว่าผมเป็นคนก่อกบฏเพื่อที่จะเอาตัวรอดเพียงคนเดียว แต่ยูจูตัวปลอมก็บอกว่าถ้าหัวหน้าไม่เข้าไปในป่าวันนั้น พวกเราก็ไม่เป็นแบบนี้ จากนั้นยูจูตัวปลอมก็ได้ระเบิดสมองของหัวหน้า และต่อมายูจูตัวปลอมก็ได้เอาดินปืนมาพรางหน้าตัวเอง เพื่อที่เขาจะหลบซ่อนไม่ให้ทีมของจาโนได้พบเจอ แต่สุดท้ายลูกน้องของจาโนก็เจอเขาจนได้นะครับหนังก็ทำให้เห็นนะครับว่ายูจูตัวปลอมกำลังนั่งกินข้าวอย่างหิวโหย เขาได้เห็นหน้าตัวเองจากแก้วน้ำ นั่นแปลว่าแผลผู้พองที่อยู่บนหน้าของยูจูตัวปลอมได้หายไปหมดอย่างน่าประหลาดใจ นั่นจึงทำให้ยูจูตัวปลอมได้ปกปิดเรื่องไวรัสมาตลอด และตอนนี้มีเพียงทหารคังคนเดียวที่รู้เรื่องราวทั้งหมดว่าไวรัสชนิดนี้ไม่มีวันรักษาได้ และไวรัสตัวนี้จะมีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ มีทางเดียวที่จะหยุดมันได้ ก็คือการฆ่าผู้ติดเชื้อทั้งหมด เพื่อไม่ให้เชื้อไวรัสแพร่ระบาดไปสู่ข้างนอกได้ แน่นอนครับ คลิปที่ทหารคังได้บันทึกเอาไว้ ก่อนที่จะเกิดการสังหารหมู่ขึ้น แต่คลิปวิดีโอนั้นดันถูกลบช่วงสำคัญออกไป จาโนได้เรียบเรียงเรื่องราวทั้งหมดเข้าหากัน เขาจึงเข้าใจแล้วว่าทำไมทหารคังได้ทำการลงมือ สังหารหมู่ในครั้งนี้ จาโนได้สั่งให้หน่วยแพทย์ทำการตรวจหาเชื้อไวรัสจากทหารทุกนาย นั่นจึงทำให้มีทหารสองฝ่าย ฝ่ายแรกคือปลอดเชื้อ ฝ่ายที่สองคือติดเชื้อ แต่จู่ๆทหารฝ่ายปลอดเชื้อเริ่มมีความหวาดระแวง กลัวว่าตัวเองจะติดเชื้อไวรัส นั่นจึงทำให้ทหารฝ่ายปลอดเชื้อได้เปิดฉากยิงเข้าใส่ทหารฝ่ายติดเชื้อจนตาย แต่มีทหารฝ่ายปลอดเชื้อคนหนึ่ง แขนขาด แต่เหมือนกับว่าเขาไม่มีความรู้สึกอะไร ใช่แล้วครับ จาโนก็รู้แล้วว่า ไวรัสตัวนี้สามารถหลบซ่อนตัวเองได้ และแต่ละคนจะมีผลช้าเร็วต่างกัน นั่นจึงทำให้จาโนได้ทำกับระเบิดที่คล้องกับสลักประตูเอาไว้ จากนั้นจาโนก็ได้ราดน้ำมันไปทั่วฐานทัพ เพื่อที่จะเผาที่นี่ให้สิ้นซาก ทหารทุกคนก็ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่จาโนกำลังจะทำ แน่นอนล่ะครับ ไม่มีใครอยากจะตายอยู่ที่นี่ มีแค่นายแพทย์กับจาโนที่อยู่ในฝ่ายเดียวกัน ทหารทุกนายได้เปิดฉากยิงปะทะกันกับจาโน เพื่อที่จะเอากุญแจ มาเปิดประตูที่จาโนได้ล็อกเอาไว้ จนสุดท้ายจาโนและนายแพทย์ก็โดนยิงจนเสียชีวิต ต่อมาก็มีทหารนายหนึ่งรีบวิ่งไปเปิดประตู แน่นอนครับ จาโนได้ทำกับระเบิดที่คล้องกับประตูเอาไว้ พอทหารนายนี้เปิดประตูออกไป สลักระเบิดก็หลุดทันที ทหารหน่วยที่จะเข้ามาในตอนเช้า พวกเขาก็เห็นว่าป้อม GP506 ได้ระเบิดเป็นที่เรียบร้อย หนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับกลิ่นอายของหนังคล้ายๆกับเรื่องอาพอยต์เพราะว่าผู้กำกับหนังเรื่องนี้คือคนเดียวกันนั่นเอง และหนังเรื่องนี้ได้เล่าเรื่องราวงงไปนิดหน่อย แต่ก็พอเข้าใจได้ บรรยากาศของหนังมีความเก่ามากๆ สมกับเป็นหนังช่วงสงครามเย็นจริงๆ และหนังเรื่องนี้ได้รับคะแนนจาก IMDb 5.9 คะแนน เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ